เปิดมาแล้ว จะได้เห็นหน้า
อ๋อ
ป๊าดตำ
ตำกวางอ่ะโอ้โห
แล้วมันตัวใหญ่มาก
อุ้ย
ตัวสูงเกือบเท่ารถอ่ะ
อุ้ย ฮอดออฟฟิศโตเกียวแล้วพี่น้อง เดินทางมาเบื่นมาจนมาสุดทาง เออฮอดบ้านอยู่พี่น้อง ถึงบ้านอยู่นะครับ โชเฟอร์ไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็ ไปเคลียร์ประกันนะครับผม
อู้อันนี้เบี้ยวเลย
ห้องเบี้ยว
ถึงฮอดแล้ว ถึงออฟฟิศโตเกียวมิวสิกแล้ว ทักว่าน้องแบบ
มันเพิ่งขึ้นมาจากบ่อโคลนแน่เลย
มันมานไหม มันชุบตัวมันมานเลย
ใช่
ต้องไป เข้า ประกันนะครับ หอดบ้านแล้วยังปลอดภัยตลอดปลอดภัยแล้วพี่น้อง ตลอดปลอดภัย เหล็กมงคลผู้ใดอยากซื้อกับเบิ่งเอา ชนกวาง กวางตัดหน้ารถกวางรู้เลียงผาก็ไม่รู้ เดี๋ยวกำลังดูดวิดีโอจากหน้ากำลังดูดไอ้กล้องวงจรอยู่
มันเลยในยูทูบมันเหรอมันก็เลยเฮ็ดให้อยู่
เดี๋ยวเบิ่งมาละสู
จาก
ขอนแก่นสวัสดีจ้าเจอกันอุดรธานีจ้า ผมมีรถใส่เด้อขอรถใส่เด้อ
จะได้เห็นหน้า
อ๋อ
ป๊าดตำแรงบ่
ตำกวางอ่ะโอ้โห
ดูห้างนู้น แล้วมันตัวใหญ่มาก
อุ้ย
ตัวสูงเกือบเท่ารถอ่ะ
อุ้ย
ที่เดียว
แม่นบ่
ลงด้านนู้นนะ
มันเปิดให้เลยใช่ไหมนี่ มันไปทั้งแผงเลยจ้ะ ฉันนึกว่ามัน ยังไม่หลับเลยแล้วก็แบบว่า ได้เสียงตึ้ง
มันเป็นช่วงลงเขาพอดีไงไหลมา
กวางใช่ไหม
ตัวใหญ่มากไม่รู้ว่าเป็น
เพราะว่ากวางแบบไม่ใช่ตมเนี่ย
ยังไงบ้างนะ
แม้แต่ว่าเรามีกล้องวงจรหน้ารถอยู่
ลองเปิดเบิ่ง ลงมาได้ ป๊าดหมุนเอเลเลย